ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น ช่วงต่อไปเป็นสาระสำคัญจากพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกายทสกนิบาตทุติยปัณณาส 9 ปฐมกถาวัตถุสูตรว่าด้วยกถาวัตถุสูตรที่หนึ่ง 69 สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถีสมัยนั้นแล ภิกษุจำนวนมากกลับจากบิณฑบาต ในเวลาหลังภัตตาหาร นั่งประชุมกัน ที่หอฉัน สนทนาติรฉานกถาต่างๆ คือ พระราชาพระราชกถา เรื่องพระราชา 2โจรกถา เรื่องโจร 3มหามัตตกถา เรื่องมหาอมาตย์ 4เสนากถา เรื่องกองทัพ 5พยกถาเรื่องภัย 6ยุทธกถาเรื่องการรบ 7อันนกถาเรื่องข้าว 8ปานกถาเรื่องน้ำ 9วัฏกถาเรื่องผ้า 10สยนกถาเรื่องที่นอน 11มาลากถาเรื่องดอกไม้ 12คันธกถาเรื่องของหอม 13ญาติกถาเรื่องญาติ 14ญาณกถาเรื่องญาณ 15คามกถาเรื่องบ้าน 16นิคมกถาเรื่องนิคม 17นครกถาเรื่องนคร 18ชนปทกถาเรื่องชนบท 19อิทธิกถาเรื่องสตรี 20ปุริสกถาเรื่องบุรุษ 21โสรกถาเรื่องคนกล้า 22วิสาขากถาเรื่องตรอก 23กุมพัทธกถาเรื่องท่าน้ำ 24ปุพพเปตกถาเรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้ว นานัตตกถาเรื่องเบ็ดเตล็ด 26โลกักขายิกะเรื่องโรค 27สมุททขายิกะ เรื่องทะเล 28อิติ ภวะภวกถาเรื่องความเจริญและความเสื่อม ครั้นในเวลาเย็นพระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่หลีกเร้น เข้าไปยังหอฉัน ประทับนั่งบนพุทธอาฏที่ปูลาดไว้ ได้ตรัส ถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายบัดนี้ เธอทั้งหลายนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอ และเรื่องอะไรที่เธอทั้งหลายสนทนากันค้างไว้ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานวโรกาสข้าพระองค์ทั้งหลาย กลับจากบิณฑบาตในเวลาหลังภัตตาหาร นั่งประชุมกันที่หอฉัน สนทนาติรฉานกถาต่างๆคือ ราชกถา เรื่องพระราชาโจรกถาเรื่องโจรเป็นต้น อิติภวะภวากถาเรื่องความเจริญและความเสื่อมพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายไม่สมควรเลย ที่เธอทั้งหลาย ผู้เป็นบุตร มีศรัทธาออกบวชเป็นบรรพชิตสนทนาติรฉานกถาต่างๆ คือราชกถาโจรกถา มหามัตตกถา เสนากถาพยกถายุทธกถา อันนกถา ปานกถาวัฏกถาสยนกถา มาลากถาคันธกถาญาติกถาญาณกถาคามกถานิคมกถา นครกถาชนปทกถาอิทธิกถา ปุริสกถา สูรกถา วิสิขากถา กุมพัทธนกถา ปุพพเปตกถา นานัตกถา โลกักขายิกะกถาสมุททักขายิกะกถา อิติภวาภวกถา เรื่องความเจริญและความเสื่อมภิกษุทั้งหลาย กถาวัตถุ10ประการนี้ กถาวัตถุ10ประการอะไรบ้างคือ 1. อภิจกถาเรื่องความมักน้อย 2. สันตุติกถา เรื่องความสันโดษ 3. ปวิเวกกถาเรื่องความสงัด 4. อสังสกกถาเรื่องความไม่คลุกคลี 5. วิริยารัมภกถา เรื่องปรารภความเพียร 6. ศีลกถาเรื่องศีล 7. สมาธิกถาเรื่องสมาธิ 8. ปัญญากถา เรื่องปัญญา 9. วิมุตติกถาเรื่องวิมุตติ 10. วิมุตติญาณกถา เรื่องความรู้ความเห็นในวิมุตติ ภิกษุทั้งหลายกถาวัตถุ10ประการนี้แล ภิกษุทั้งหลายหากเธอทั้งหลายจะพึงยกกถาวัตถุ10ประการนี้ อย่างใดอย่างหนึ่ง ขึ้นมากล่าวเธอทั้งหลายก็จะสามารถครอบงำ เดชานุภาพของดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ที่มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากอย่างนี้ ด้วยเดชานุภาพของตนได้ ไม่จำเป็นต้องพูดถึง อัญญดิรถีปริพาชกทั้งหลายเลย ปฐมกถาวัตถุสูตรที่10ปฐมกถาวัตถุสูตรที่9จบ 10 ทุติยกถาวัตถุสูตร ว่าด้วยกถาวัตถุสูตรที่2 70 สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถีสมัยนั้นแล ภิกษุจำนวนมากกลับจากบิณฑบาต ในเวลาหลังภัตตาหาร นั่งประชุมกันที่หอฉัน สนทนาติรฉานกถาต่างๆ คือเรื่องราชกถา เรื่องพระราชาโจรกถา เรื่องโจร มหามัตตกถาเรื่องมหาอมาตย์เป็นต้น อิติภาวาภวกถาเรื่องความเจริญและความเสื่อม ครั้นในเวลาเย็นพระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่หลีกเร้น เข้าไปยังหอฉัน ประทับนั่งบนพุทธอาฏ ที่เขาปูลาดไว้ ได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เธอทั้งหลายนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอ และเรื่องอะไรที่เธอทั้งหลาย สนทนากันค้างไว้ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาส ข้าพระองค์ทั้งหลายกลับจากบิณฑบาต ในเวลาหลังภัตตาหาร นั่งประชุมกันที่หอฉัน สนทนาติรฉานกถาต่างๆคือ ราชกถาโจรกถาเป็นต้นอิติภวาภวกถา เรื่องความเจริญและความเสื่อมพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ไม่สมควรเลยที่เธอทั้งหลายผู้เป็น กุลบุตรมีศรัทธาออกบวชเป็นบรรพชิตสนทนาติรฉานกถาต่างๆคือ ราชกถา เป็นต้น อิติภวาภวกถา ภิกษุทั้งหลายฐานะที่ควรเจริญ10ประการนี้ ฐานะที่ควรเจริญ10ประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้หนึ่ง ตนเองเป็นผู้มักน้อย และแสดงคุณของความเป็นผู้มักน้อยแก่ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่าภิกษุเป็นผู้มักน้อยและแสดงคุณของความเป็นผู้มักน้อย แก่ภิกษุทั้งหลายนี่เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ สอง ตนเองเป็นผู้สันโดษ และแสดงคุณของความสันโดษแก่ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่าภิกษุเป็นผู้สันโดษ และแสดงคุณของความสันโดษแก่ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ สามตนเองเป็นผู้สงัด และแสดงคุณของความสงัดแก่ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่าภิกษุเป็นผู้สงัด และแสดงคุณของความสงัดแก่ภิกษุทั้งหลายนี่เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ สี่ตนเองเป็นผู้ไม่คลุกคลีและแสดงคุณของความเป็นผู้ไม่คลุกคลีแก่ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่าภิกษุเป็นผู้ไม่คลุกคลี และแสดงคุณของความไม่คลุกคลีแก่ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ ห้าตนเองเป็นผู้ปรารภความเพียร และแสดงคุณของการปรารภความเพียรแก่ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่าภิกษุเป็นผู้ปรารภความเพียร และแสดงคุณของการปรารภความเพียรแก่ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ 6 ตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล แก่ภิกษุทั้งหลายข้อที่ว่า ภิกษุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลและแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล แก่ภิกษุทั้งหลายนี้เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ 7 ตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสมาธิ และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสมาธิ แก่ภิกษุทั้งหลายข้อที่ว่า ภิกษุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสมาธิ และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสมาธิแก่ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ 8 ตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญา และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญา แก่ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่าภิกษุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญา และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญาแก่ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ 9 ตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติ และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติแก่ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่าภิกษุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติ และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติ แก่ภิกษุทั้งหลายนี่เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ 10 ตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติญาณทัศนะ และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติญาณทัศนะ แก่ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่า ภิกษุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติญาณทัศนะ และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติญาณทัศนะ แก่ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ ภิกษุทั้งหลายฐานะที่ควรสรรเสริญ10 ประการนี่แล ทุติยกถาวัตถุสูตรที่10จบ ยมกวรรคที่2จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1 อวิชชาสูตร 2 ตัณหาสูตร 3 นิทังคตสูตร 4 อเวจจัปปสันนสูตร 5 ปฐมสุขสูตร 6 ทุติยสุขสูตร 7 ปฐมนรกปานสูตร 8 ทุติย นรกปานสูตร 9 ปฐมกถาวัตถุสูตร 10 ทุติยกถาวัตถุสูตร สำหรับเช้านี้ก็ ยุติไว้เพียงเท่านี้ ต่อไปพวกเรานั่งสมาธิกันต่อ พอสมควรแก่เวลา ก็ขอให้กำหนดขยับขยาย ค่อยๆคลายออกจากสมาธิ ทหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อภยาปโชโหมิ อนิโคโหมิ สุขีอัตตานัง บริหารามิ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง เขมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกท่าน เจ้ากรรมนายเวร พูดผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่ถึงทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ ที่มีสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ ตั้งใจอุทิศไป เดี๋ยวกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตั
สวากขาโต สุปฏิปันโน
โยคีกราบค่ะ